ค่ะท่านผู้ชมคะมีอุบัติเหตุนะคะเกิดขึ้นสองเหตุการณ์นะคะโดยเหตุการณ์แรกเนี่ยเป็นรถยนต์ชนกันกลางสี่แยกเลยอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นรถยนต์พุ่งชนกับจักรยานยนต์พ่วงข้างมีผู้เสียชีวิตสามรายด้วยนะคะโดยเหตุการณ์แรกค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีเป็นรถยนต์ขับมานะคะตามทางเนี่ยพอถึงแยกมีรถยนต์อีกคันหนึ่งมาพุ่งชนนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้บาดเจ็บจำนวนทั้งสิ้นสี่รายค่ะ โดยเหตุการณ์นี้เป็นรถยนต์ชนกันบนถนนสายบ่อทองปรกฟ้าหมู่ที่สองตำบลวัดสุวรรณอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะคะเป็นรถอเนกประสงค์ เอส ยู วี ค่ะ มิตซูบิชิปาเจโร่ พลิกตะแคงอยู่นะคะหัวรถเนี่ยหันไปทางอำเภอบ่อทองใกล้ๆกันรถคู่กรณีเป็นโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวค่ะด้านหน้ามีรอยบุบพังเสียหายโดยเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้บาดเจ็บสี่รายนะคะรายแรกคือนายสมจิตหาผลอายุหกสิบหกปีเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ่อทองนางธิติรัตน์อ่อนทาอายุสี่สิบแปดปีนางนกแก้วเอี่ยมสะอาดอายุหกสิบเอ็ดปีและนางเพ็ญศรีหาผลอายุห้าสิบหกปีค่ะทั้งหมดเนี่ยได้รับบาดเจ็บแผ่นหลังต้นคอจุกแน่นหน้าอกนะคะแล้วก็นั่งมากับรถยนต์มิตซูบิชิปาเจโร่ ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ่อทองค่ะ โดยคนขับรถมิตซูบิชินะคะนายสมศักดิ์บอกว่าตอนนั้นเนี่ยตนเองกับญาติญาติก็นั่งรถขับรถกันมากำลังพากันไปงานเลี้ยงที่อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุไม่ไกลนัก แต่พอมาถึงที่เกิดเหตุค่ะจู่ๆเนี่ยรถคู่กรณีก็พุ่งออกมาจากแยกอ่างกระพงมาชนที่รถของตนเลยนะคะชนจนรถปาเจโร่เนี่ยพลิกตะแคงไปเลยค่ะก็คาดว่าน่าจะไม่คุ้นเส้นทางนะคะคาดว่ารถกรณีน่าจะไม่คุ้นเส้นทางก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะก็ชนกันกลางแยกเลย ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะคะเป็นรถยนต์กระบะขับมาอย่างเร็วเลยค่ะพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์พ่วงข้างรถจักรยานยนต์รถรถซาเล้งอะนะคะกระเด็นไปเลยค่ะแล้วรถยนต์เนี่ยมันยังไปเหยียบร่างของคนที่นั่งมากับรถจักรยานยนต์ซ้ำด้วยนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุสองรายและอีกรายหนึ่งเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะเนื่องจากว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะคะผู้เสียชีวิตรายแรกคือเด็กชายค่ะอายุเก้าปีเท่านั้นเองเด็กชายรือฤทธิ์คงคำและนางสาวนิพาพรผ่องใสอายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะรายที่สามเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบ่อทองนะคะชื่อว่านางสาวกัลยาพรแซ่โซอายุห้าสิบสามปี ชาวบ้านในที่เกิดเหตุค่ะเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยสามคนนั่งมากับรถซาเล้งนะคะนั่งมากับ จักรยานยนต์พ่วงข้างนะคะหลังจากที่ไปซื้อของที่ตลาดนัดก็ขับขี่มาระหว่างทางกลับจนถึงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยค่ะ มีรถกระบะฟอร์ดคันหนึ่งพุ่งชนจากด้านหลังนะคะจนคนที่นั่งมากับรถพ่วงเนี่ยกระเด็นตกจากรถแล้วก็ถูกเหยียบซ้ำด้วยค่ะ ส่วนคนขับรถกระบะฟอร์ดหลบหนีนะคะตอนแรกเนี่ยหลบหนีแต่ว่าถูกควบคุมตัวได้แล้วชื่อว่านายเลิศบาริศรี ตอนแรกหลบหนีแล้วก็ควบคุมตัวได้ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลค่ะเขาอ้างว่ารถจักรยานยนต์พ่วงข้างตัดหน้าเขาทำให้เบรกไม่ทันนะคะแต่ว่าคือวินาทีที่เกิดเหตุ